สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มาติดตามเรื่อง Hybe กันต่ออีกหน่อยนะครับนำข่าวจาก The Straits Times มาฝากกันนะครับ ก็เป็นสื่อของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเขาก็พาดหัวข้อตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ว่าแฟนคลับชาวไทยเนี่ยเรียกร้องนะครับให้บริษัท Hybe เนี่ยขอโทษกรณีกล่าวหาว่าร้ายทำร้ายลิซ่านะครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเน้นไปที่แฟนคลับของไทยเป็นหลักเลยนะครับ โดยการพาดหัวข้อเลยว่าแฟนคลับชาวไทยต้องการแบบนี้นะฮะ ซึ่งแอดบอกเลยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่แฟนคลับชาวไทยนะครับ แต่ว่าเป็นแฟนคลับทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่าทางด้านของสื่อนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าน้องเป็นคนไทยเนาะ ก็เลยนำเสนอในมุมของคนไทยอะนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแฟนคลับของ K-ป๊อป นะครับในประเทศไทยเนี่ยออกมาประท้วงนะครับต่อ Hybe นั่นเอง บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ครับ หลังจากที่มีการรั่วไหลของเอกสารภายในนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยมีสื่อที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับ Blackpink แล้วก็ K-ป๊อป แล้วก็ Lisa นะครับสมาชิกชาวไทยของเรานั่นเอง ซึ่งเขาก็บอกว่าเอกสารนี้เนี่ยเป็นเอกสารรายงานอุตสาหกรรมดนตรีประจำสัปดาห์นะครับที่จัดทำขึ้นเพื่อส่งให้ผู้บริหารของ Hybe เนี่ยมีการพิจารณานะครับเป็นส่วนหนึ่งของการทบทวนนะครับแนวโน้มอุตสาหกรรมประจำสัปดาห์ของเขานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้นี่คงไม่ต้องพูดซ้ำกันแล้วนะครับเนาะทางด้านสื่อนี้ก็พูดเหมือนกันครับว่าในเอกสารเนี่ยมันมีคำพูดที่รุนแรงนะครับดูถูกศิลปินนะครับรวมไปถึง แม้กระทั่งศิลปินในค่ายของตัวเองก็โดนไปด้วยนะครับเขาบอกว่าก่อให้เกิดกระแสเชิงลบเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยทางด้านสื่อนี้ก็บอกนะครับว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับลิซ่าของเราโดยตรงเลยนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่งาน เอ็ม ที วี อะนะครับเนาะซึ่งเรื่องนี้ทุกคนทราบหมดแล้วแหละเรื่องที่เขาหาว่าน้องเนี่ยโกงผลโหวตอะไรประมาณนั้นนะฮะเอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยยังไม่มีเพิ่มเติมว่าเขาว่าอะไรน้องเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยแอดก็พูดไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละเกี่ยวกับสิ่งที่เขาว่าน้องนะครับเราก็ไม่อยากพูดซ้ำเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเหตุผลที่เขาเขียนถึงแฟนคลับไทยเป็นหลักๆเนี่ยก็น่าจะมาจากประโยคนี้นะครับมันมีอยู่หนึ่งประโยคในเอกสารนี้นะครับที่ทางด้านสื่อเนี่ยเอามาลงนะครับแล้วก็เขียนเอาไว้นะครับแอดคิดว่าน่าจะเป็นส่วนนี้แหละที่ทำให้พูดถึงแฟนคลับไทยเนาะเขาก็บอกประมาณว่าปัญหาเอกสารของ Hybe เนี่ยมันลุกลามหนักมากขึ้นนะครับเมื่อถึงในส่วนที่กล่าวถึงลิซ่ากับ Blackpink นั่นเองนะครับซึ่งประโยคที่พูดถึงลิซ่าเนี่ยมันถูกเขียนเอาไว้ว่าอย่าแตะต้องลิซ่า เธอเป็นฮีโร่ของประเทศไทยนะฮะ อันนี้คือประโยคที่เขียนเอาไว้นะครับ ก็ช่วยกันตีความหน่อยนะครับว่าเขาต้องการจะสื่อว่าอะไรนะครับ มันคือการประชดแดกดันหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเขาเขียนถึงน้องได้แย่ขนาดนี้เนี่ย ไม่น่าใช่เรื่องดีนะครับ ก็มีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ก็เนี่ยแหละแอดคิดว่าน่าจะเป็นประโยคนี้แหละที่ทำให้เขาต้องพาดหัวถึงคนไทยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทำแบบนี้กับลิซ่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยยอมรับไม่ได้นะครับ แอดก็จะพูดเหมือนกับตอนต้นคลิปนะครับว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่รับไม่ได้เนาะแน่นอนน้องเป็นฮีโร่ของพวกเรานะครับ แต่แอดเชื่อว่าน้องก็เป็นฮีโร่ของคนอีกหลาย ๆประเทศทั่วโลกเหมือนกันนะครับ แอดบอกเลยว่าคนอีกหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับของลิซ่ารับไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของลิซ่าแอดเชื่อเลยว่าถ้าได้มาเจอกับข่าวข่าวนี้ ได้มาฟังถึงสิ่งที่เขาพูดถึงลิซ่าในเอกสารเนี่ยแอดเชื่อว่าก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ เอาจริง ๆ เลยมันคือการทำร้ายแล้วก็บ่อนทำลายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้าน Hybe เนี่ยก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะ ซึ่งแอดเนี่ยก็หวังว่าจะมีการรับผิดชอบที่เป็นธรรมกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะต้องออกมาขอโทษต่อสังคมเลยนะครับ เอาจริงๆนะ ผลกระทบเนี่ยมันเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็ไวรัลมากๆเลย เขาเสียหายหนักมากนะครับ จากการกระทำของตัวเอง ซึ่งแอดก็เชื่อว่ามันสมควรแล้วที่เขาจะได้รับความเสียหายนะครับ แต่ถ้าว่าคนที่ได้รับความเสียหายไปด้วยอาทิเช่นลิซ่าอย่างนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรนะครับ เขาควรจะออกมา action ให้ดีกว่านี้สักนิดนึงนะ ถ้าถามในมุมแอดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสื่อนี้เขาก็พูดเหมือนกับแอดนี่แหละ เขาก็บอกว่าการที่มาว่ากล่าวว่าร้ายศิลปิน เคป๊อป คนอื่นๆ รวมไปถึงลิซ่าเนี่ย เรียกได้ว่าทุกคนเลยที่เขาว่าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่แย่มากๆนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกินความคาดคิดมากๆนะครับ ว่ามันจะอยู่ในเอกสารประจำสัปดาห์ของเขาที่มีการยื่นต่อผู้บริหารของเขาอะนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวคนที่เขียนเอกสารเหล่านี้ขึ้นมากับผู้บริหารคนที่คอยอ่าน research จากไอ้ตัวเนี้ยเอกสารตัวนี้เนี่ยเป็นคนประเภทไหนนะครับ ซึ่งแอดคิดว่าก็คงไม่ใช่คนปกติแน่นอน เพราะถ้าคนปกติเนี่ยลูกน้องทำงานแบบนี้มาหัวหน้าก็คงแบบเฮ้ยคุณไปเขียนอย่างนี้ได้ยังไงนึกออกไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนกับการแบบเห็นด้วยอะว่าการบูลลี่การใช้คำหยาบหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแบบเสียหายเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้มากๆเลยนะครับอ่ะก็อัปเดตกันประมาณนี้ครับกับข่าวข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ตอนนี้แอดไปก่อน สวัสดีครับ